จากการที่ผมได้เห็นการเตรียมตัวของนักกอล์ฟมืออาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่วงท่าของพวกเขา คุณทราบไหมว่าคุณควรวางตำแหน่งตัวของคุณอย่างไร และคาดการได้หรือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อคุณสวิง ขอบเขตของการสวิงนั้นมีลักษณะเกี่ยวข้องกับเรขาคณิต คุณต้องเริ่มด้วยมุมที่ดี และพยายามที่จะรักษาไว้ตลอดวงสวิง ผมเห็นนักกอล์ฟจำนวนมากจรดไม้กอล์ฟลงไปที่ลูกกอล์ฟในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง สำหรับท่ายืนนั้น พวกเขายืนอยู่ในท่าตรงเกินไป หลังโก่งหรือเอนไปด้านหลัง ดังนั้นคุณควรจัดตำแหน่งของท่ายืนให้มีความสมดุล ซึ่งจะทำให้สวิงได้ดี และนี่คือสิ่งที่สำคัญ การฝึกเล็กน้อยจะเป็นวิธีที่ทำให้คุณวางตำแหน่งท่ายืนได้เหมาะสม และช่วยให้สวิงดีขึ้น โดยเริ่มจากจับไม้มาวางบนต้นขาของคุณ จัดเท้าให้กว้างประมาณความกว้างของไหล่ หรือต้องไม่กว้างเกินกว่านี้ การทำแบบนี้จะรู้สึกมีแรงกดดันขณะคุณยืดตัวขึ้น ขอให้ทำช้าๆในตอนแรก ไม่ฉะนั้นอาจจะบาดเจ็บได้นะครับ และขณะอยู่ในท่านี้จะมีความรู้สึกเกร็งที่บริเวณหลัง ต่อมารักษามุมของสะโพก แล้วยืดตัวขึ้นอย่างช้าๆ เชิดคางขึ้น และลำตัวส่วนบนตรง จะมีความรู้สึกกดดันที่ต้นขาของคุณ ซึ่งรู้สึกเหมือนกับว่าน้ำหนักของคุณอยู่บนหลังเท้า ไม่ใช่บนนิ้วเท้าหรือส้นเท้า โดยความรู้สึกเช่นนี้ปรากฏอยู่ที่ต้นขา และที่บริเวณกระดูกก้นกบเล็กน้อย คุณปล่อยแขนห้อยลงมาด้านหน้า และผ่อนคลายความรู้สึก ให้คุณรักษาตำแหน่งของร่างกายไว้ ค่อยๆย่อเข่าลง หลังต่ำลง และตรง คางเชิดขึ้น และแขนผ่อนลง ซึ่งคุณจำเป็นต้องฝึกฝนทำบ่อยๆ และต้องมั่นใจว่ากล้ามเนื้อบริเวณต้นขาเกร็ง และรู้สึกตึงขึ้น คุณควรทดลองทำหน้ากระจกเพื่อจะได้ช่วยให้สามารถมองเห็นได้ หรือคุณอาจจะเลียนแบบท่าของนักกอล์ฟมืออาชีพก็ได้ แล้วคุณจะพบว่าวิธีเล่นกอล์ฟของคุณพัฒนาขึ้นจริงๆ